ตัดภาพไปที่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ โคมิที่กำลังนึกถึงเหตุการณ์ที่เธอเอาช็อกโกแลตไปให้พระเอก แล้วได้ยินที่พระเอกพูดว่าอะไรกันอุตส่าห์เก็บไว้ให้เลยขอบคุณมากๆเลยนะครับทำให้เธอเนี่ยเขินจนต้องเข้าไปขดอยู่ในผ้าห่มเลย คุณแม่ชูโกะก็ได้เข้ามาในห้องและพูดว่าใกล้เวลาต้องไปโรงเรียนแล้วไม่ใช่เหรอ แต่พอคุณแม่เห็นท่าทางของโคมิก็เริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อวานที่ไปโรงเรียนน่ะมันเป็นวันวาเลนไทน์คุณแม่ก็ได้กระตุ้นโคมิให้ไปโรงเรียน แต่ถ้าวันนี้จะหยุดแล้วก็จะอดรางวัลคนไปเรียนไม่ขาดแน่เลยอ่ะไปก็ได้ แล้วพอมาถึงโรงเรียนโอนิเมเนะก็ได้มาทักโคมิและบอกว่าช็อกโกแลตเมื่อวานขอบคุณนะ อร่อยมากๆเลย โคมิก็ได้เขียนตอบกลับว่าของโอนิเมเนะก็อร่อยมากค่ะ โอนิเมเนะเลยบอกว่าไม่ต้องฝืนกินให้หมดก็ได้นะ โคมิเองก็ได้ช็อกโกแลตมาเยอะเลยนี่ ระวังอ้วนนะ นาจิมิ นากะ และโอโตริก็ได้มาชมช็อกโกแลตของโคมิว่าอร่อยมากเหมือนกัน มาเครุจังก็ถึงกับยอมรับความพ่ายแพ้ในรสชาติของช็อกโกแลตในครั้งนี้เลยนะครับ แต่เมื่อโคมิมาเจอพระเอกที่มาโรงเรียนก่อนอยู่แล้วทำให้เธอนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานจนไม่อยากเข้าใกล้พระเอกเลยนะ ก็ถึงกับแผ่รังสีใส่พระเอกเป็นว่าเล่นเลย พระเอกก็เริ่มงงแล้วสิว่าโคมิเป็นอะไรของเขากันนะวันนี้ ก็ไม่รู้จะเก่งอะไรขนาดนั้นหรอนะทำให้พระเอกเนี่ยเริ่มคิดวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ว่าเขาเนี่ยได้ทำอะไรผิดแปลกไปไหม แล้วเมื่อพระเอกหันไปพูดกับโคมิว่าช็อกโกแลตอร่อยมากเลยครับ และขอบคุณที่อุตส่าห์เอามาให้ ก็ทำให้โคมิเนี่ยวิ่งหนีพระเอกเลยนะครับ ตัดภาพไปคาบเรียนวิทยาศาสตร์ โคมิที่จู่ๆลุกขึ้นถุงน่องของเธอเนี่ยก็ได้ไปเกี่ยวอะไรบางอย่างขาดเป็นรูเล็กๆนะครับ ส่วนยาไมเนี่ยก็กำลังเก็บภาพความสวยของโคมิไว้เป็นคอลเลกชันของเธอละนะ แต่เมื่อเธอเหลือไปเห็นรูที่ถุงน่องเนี่ยก็เช็ดน้ำลายด้วยเฮ้ย ยาไมที่อยากจะเก็บรูปไว้คนเดียวและไม่อยากให้คนในห้องรู้ เธอก็ได้ตัดสินใจเข้าไปบังรูที่ถุงน่องให้โคมิ แต่การบังเนี่ยมันก็หืนซะเหลือเกิน และในใจลึกๆของยาไมก็อยากจะฉีกถุงน่องให้ขาดๆแบบยับเยินไปเลยนะ แล้วพอตัดภาพไปอีกที ยาไมก็ได้ไปกระซิบกับโคมิให้รู้ว่าถุงน่องขาดเป็นรูนะครับ แล้วเมื่อโคมิรู้ตัวแล้ว เธอก็ได้บอกกับโคมิว่าไม่ต้องห่วงหรอกนะ เพราะฉันน่ะได้เตรียมถุงน่องมาให้คุณโคมิได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ยาไมก็ได้ลากโคมิไปเปลี่ยนที่ห้องน้ำนะครับ ซึ่งยาไมก็ได้บอกว่าเธอขอโทษที่ไม่ได้บอกให้เร็วกว่านี้ เพราะเธอกลัวบอกออกไปแล้วจะทำให้โคมิรู้สึกอาย โคมิก็ได้เขียนตอบกลับว่าค่อยยังชั่วค่ะที่ช่วยบอก ยาไมก็ได้ยื่นถุงน่องให้โคมิเอาไปเปลี่ยน แล้วอันเดิมเนี่ยเธอจะเก็บไว้ให้ แต่วิธีเก็บของยาไมเนี่ยก็สะเหลือเกินจริงๆ เพนซิทีนี้ยาไม พระเอกที่เห็นสถานการณ์ก็คิดจะช่วยดีไหม แต่พอเจอขาขาวๆเข้าไปเนี่ยก็รีบเก็บรายละเอียดซะงั้นเลย ตัดภาพไปวันใหม่ เธอคนนี้ก็มีชื่อว่าโอนิงาชิมะอากาโกะนะครับ เธอเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มกับยาไมซึ่งก็เป็นเพื่อนกับโคมิ เป็นคนที่ร่าเริงอยู่เสมอและก็นิสัยดี ซึ่งแม้แต่พระเอกเนี่ยเธอก็ยังยิ้มทักทายด้วยเสมอ ไม่ว่าใครก็อยากได้เธอคนนี้มาเป็นเพื่อนสมัยเด็กอันดับต้นๆเลยนะครับ แต่อากาโกะเนี่ยก็เป็นคนที่ฟิวขาดได้ง่ายเหมือนกัน ซึ่งเธอเนี่ยก็หัวร้อนขึ้นมาทีไรก็จะเป็นยักษ์ขึ้นมาทันทีเลย และเธอก็เป็นคนที่ไม่อยากจะรออะไรเลยนะ แค่ยืนรอไฟแดงหรือว่าเดินสวนติดกับคนสวนมาก็หัวร้อนสุดๆเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าวันนี้ทำไมต้องเกิดเหตุการณ์ต่างๆจนทำให้เธอหัวร้อนนะ พอมาถึงโรงเรียน พระเอกเมื่อเห็นยาไมก็ได้เข้าใจว่าถ้าเป็นคุณยาไมที่สนิทกันเนี่ยคงจะช่วยโอนิงาชิมะ มาอ้าวไม่สนใจเลยเฮ้ยยาไมก็ได้บอกกับพระเอกว่าเธอคบกับโอนิงาชิมะมาตั้งแต่เด็ก แล้วเธอก็รับรู้ได้ว่าเด็กคนนั้นน่ะพอเวลาโกรธแล้วจะทำอะไรบ้างก็ไม่รู้ และวิธีระบายอารมณ์ของโอนิงาชิมะก็มีแค่การกินข้าว อาบน้ำนอนหลับแล้วก็ batting center เท่านั้นยาไมก็ได้บอกว่าทานาโดะคุงก็ระวังตัวเอาไว้ด้วยล่ะถ้าไม่แกว่งเท้าหาเสี้ยนก็จะไม่โดนอะไรอะนะแต่ถ้าว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้มีแต่เหตุการณ์ให้โอนิงาชิมะเนี่ยหัวร้อนตลอดเลยแล้วพอมาถึงพักเที่ยงยาไมก็ได้คิดว่าถ้าได้กินข้าวเนี่ยโอนิงาชิมะก็คงสงบลงได้บ้างแน่ๆเลย ลดลงจริงนะแต่พอน้ำส้มหยดใส่เสื้อเท่านั้นแหละก็หัวร้อนกว่าเดิมซะงั้นโอนิงาชิมะที่กำลังจะไปล้างคราบน้ำส้มเนี่ยแต่หูฟังของเธอก็จะหล่นตกที่ล้างหน้าจู่ๆโคมิก็ได้เอามือไปรองรับไว้ให้โคมิก็เลยแก้หูฟังให้กับโอนิงาชิมะและผูกกันอย่างเป็นระเบียบทำให้โอนิงาชิมะที่เห็นก็ร้องไห้เสียงดังขึ้นมาเลยและบอกว่าไป batting center ด้วยกันเถอะแล้วพอมา batting center นาจิมิที่จะโชว์โฮมรันให้พระเอกดูเนี่ยก็วืดซะงั้นเลยแต่ถ้าว่าฝีมือของโอนิงาชิมะเนี่ยก็จัดว่าขั้นเทพได้เลยนะก็สื่อให้เห็นเลยว่าโคมิเนี่ยก็เข้ากับเพื่อนคนอื่นๆได้เหมือนกันว่าแต่ยาไมจะจังไรอะไรขนาดนั้นตัดภาพไปอีกทีเธอคนนี้ก็มีชื่อว่าซาโตะอามามินะครับเป็นเพื่อนร่วมห้องเดียวกันกับโคมิเช้าวันนี้ซาโตะเนี่ยได้มาทำความสะอาดห้องเพื่อหวังให้เพื่อนๆของเธอเนี่ยได้เรียนหนังสืออย่างสบายใจซึ่งเธอก็เป็นคนที่ชอบตามใจคนอื่นนะครับและคนแรกที่มาถึงก็คือโคมิจังซาโตะเนี่ยก็แอบหวังในใจว่าโคมิจะได้ลิ้มรสความเบิกบานถึงความสะอาดของห้องเป็นคนแรกซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยไม่ว่าใครๆก็ใช้ซาโตะเป็นว่าเล่นเลยขณะพระเอกยังไม่ถามเนี่ยซาโตะก็ยอมให้พระเอกใช้ซะงั้นซาโตะก็ได้ถามกับโฮชิโอะกับโอโกจังเพื่อนในชมรมชาวโซเชียลของเธอว่าฉันฟังคนอื่นขอมากไปเหรอทั้งสองเนี่ยก็ได้ตอบว่าเพิ่งรู้หรือไงโฮชิโอะเลยพูดว่าซะส่วนใหญ่ซาโตะก็จะยอมทำให้หมดจริงๆนั่นแหละและโฮชิโอะก็ได้ขอกางเกงในของคุณแม่ซาโตะซะเลยซาโตะเนี่ยก็ตอบได้ว่าได้สิโอโกจังเนี่ยเลยพูดตัดบทว่าเธอต้องพูดว่าไม่ได้ออกไปนะหัดปฏิเสธซะบ้างสิและโอโกจังก็ได้คิดแผนดัดเส้นซาโตะขึ้นมาด้วยการที่เธอเนี่ยบอกกับซาโตะว่าพ่อแม่ของเธอติดหนี้อยู่ขอยืมสัก100,000ได้ไหมซาโตะก็ได้ตอบกลับว่าจะลองพยายามเพื่อโอโกจังดูนะเวรกรรมปฏิเสธใครไม่ได้เลยจริงๆแถมโฮชิโอะก็เอาแต่คิดถึงเรื่องกางเกงในของคุณแม่ซาโตะซาโตะก็ได้บอกว่าพอใจดีกับคนอื่นแล้วตัวเธอเองเนี่ยก็รู้สึกดีไปด้วยเพราะงั้นมันเลยปฏิเสธไม่ลงเนี่ยซีโฮชิโอะที่จะขอกางเกงในของย่าทวดซาโตะเอโกจังเนี่ยก็จัดให้สักหมัดเลยเอโกจังก็ได้บอกว่าแต่ถ้าฟังคนอื่นพูดไปทุกเรื่องเนี่ยสักวันเธอจะโดนหลอกเอานะแล้วอีกอย่างตามใจคนอื่นมากเกินไปเดี๋ยวคนคนนั้นก็จะกลายเป็นคนไม่ได้ความพอดีแค่พูดไม่ทันขาดคำเนี่ยเพื่อนก็ได้ขอให้ซาโต้หยิบบอลตรงนั้นให้ทีเฮ้ยเหนื่อยกับซาโต้จริงๆพอแยกออกมาจากพวกเอโกจังเนี่ยก็โดนใช้เหมือนเดิมแล้วพอมาถึงห้องซาโต้ที่เห็นพระเอกแบกเอกสารเยอะเธอจึงเข้าไปช่วยพระเอกถือเอกสารนะครับและบอกกับพวกโคมิว่าถ้ามีอะไรอยากให้ช่วยเนี่ยก็บอกได้เลยนะแต่ซาโต้เนี่ยก็แบกไปคนเดียวหมดซะงั้นเลยโคมิจึงได้ช่วยซาโต้ถือเอกสารบางส่วนและบอกว่าคุณซาโต้ก็ด้วยถ้ามีอะไรอยากให้ช่วยเนี่ยก็บอกได้นะคะพระเอกเนี่ยก็ได้บอกว่าถือหมดไม่ได้นะครับผมจะถือเองอีกครึ่งนึงทั้งสองคนเนี่ยช่วยถืออีกครึ่งนึงก็พอ แต่ว่าให้ผมช่วยถือได้สิเฮ้ยรองหัวหน้าอย่างเองเนี่ยต้องมาถือตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะจิมิหลังจากที่ยกเอกสารไปวางเรียบร้อยแล้วซาโต้ที่เดินตามพวกโคมิอยู่เธอก็ได้นึกถึงคำพูดที่โคมิเขียนบอกเธอว่ามีอะไรอยากให้ช่วยก็บอกได้นะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยซาโต้ยังไม่เคยขอให้คนอื่นช่วยเลยนะครับซาโต้ก็ได้เรียกโคมิและบอกว่าปกติฉันจะทำความสะอาดห้องเรียนตอนเช้าทุกเช้าน่ะแต่พอจะพูดจริงๆเนี่ยซาโต้ก็รู้สึกประหม่าที่ไม่กล้าขอให้คนอื่นมาช่วยนะครับแต่พอซาโต้พูดออกไปว่ามาช่วยฉันหน่อยจะได้ไหมก็ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกอายมากๆที่พูดออกไปนะครับโคมิที่ตอบรับนาจิมิและพระเอกเนี่ยก็ได้อาสามาช่วยด้วยซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยการทำความสะอาดห้องเรียนตอนเช้าก็กลายเป็นกิจวัตรประจำวันของปี1ห้อง1นะครับแต่ว่านาจิมิเนี่ยมันก็นอนหลับไม่ตื่นเฉยเลยนะตัดภาพไปอีกทีโคมิที่เห็นคาโต้อ่านหนังสือก็อยากจะถามว่าอ่านอะไรอยู่แต่ก็ไม่กล้าถามนะคาโต้ที่สังเกตเห็นเนี่ยก็ได้ถามกับโคมิว่ามีอะไรเหรอคุณโคมิเมื่อคาโต้เข้าใจโคมิแล้วเธอก็ได้บอกว่าอันนี้คือหนังสือชิเมโชกิโคมิที่ทำท่าทางสนใจเนี่ยก็ทำให้คาโต้นั้นหลงในความน่ารักของโคมิอีกแล้วนะครับคาโต้ก็เลยตัดสินใจชวนพระเอกมาเล่นซึเมโชกิด้วยและคาโต้ก็ได้เอาซึเมโชกิที่เธอทำขึ้นมาเองและอธิบายให้พวกโคมิฟังคร่าวๆนะครับแต่คาโต้ที่กำลังปลื้มใจว่ามีคนมาสนใจโชกิกับเธอเหมือนกันแต่พอหันกลับไปดูเนี่ยโคมิกับพระเอกเนี่ยก็กำลังขัดกันเรื่องการเล่นโชกิซะงั้นซึ่งก็ทำให้ทั้งสองเนี่ยไม่หันหน้าคุยกันจนถึงตอนเลิกเรียนเลยแล้วพอนาจิมิมาหาพวกพระเอกนาจิมิที่ดูออกเนี่ยก็เลยถามว่าเป็นอะไรกันเหรอพระเอกก็ได้บอกว่าเปล่านี่นาจิมิก็ได้หัวเราะขึ้นมาและบอกว่าอะไรกันทั้งคู่เนี่ยสนิทกันจนถึงขั้นทะเลาะกันได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ซึ่งหลังจากนั้นคาโต้ก็ได้อธิบายการเล่นให้พระเอกได้เข้าใจนะครับพระเอกที่เข้าใจแล้วเขาก็ได้ขอโทษโคมินะครับที่เขาเนี่ยด่วนสรุปไปเองซึ่งพอพระเอกพูดจบเนี่ยโคมิก็ได้ทำหน้าแอคน่ารักใส่พระเอกซะงั้นตัดภาพไปอีกทีซาโต้ก็ได้พาโคมิและพระเอกไปแนะนำให้รู้จักกับเอโกจังและโฮชิโอะนะครับทำให้เพื่อนของโคมิในตอนนี้เหลือเพียง73คนแล้วจนกว่าจะครบ100คนตัดภาพไปวัน White Day วัน White Day ก็คือธรรมเนียมที่ผู้ชายเนี่ยจะต้องตอบแทนของขวัญให้กับผู้หญิงที่มอบช็อกโกแลตให้กับเขานะครับก็นับจาก14กุมภาพันธ์ไป1เดือนก็ตรงกับวันที่14มีนาพอดีซึ่งพระเอกเนี่ยก็อาจจะคิดเรื่องวันที่โคมิเอาช็อกโกแลตมาให้ตลอดทั้งวันเลยนะซองช็อกโกแลตที่เหลือก็ ขอดมหน่อยละกันฮิโตมิที่สงสัยก็เลยมาแอบดูปฏิกิริยาของพี่ชายของตัวเองนะซึ่งพระเอกเนี่ยก็คิดไม่ออกว่าจะตอบแทนโคมิด้วยอะไรแล้วพอหาข้อมูลดูดีๆเนี่ยการให้ลูกกวาดก็บ่งบอกว่าชอบมัสเมลโล่คือเกียรติส่วนคุกกี้เนี่ยแทนการเป็นเพื่อนแต่ยิ่งคิดก็ยิ่งกลุ้มใจอะนะพระเอกที่อยากปรึกษาฮิโตมิแต่พี่แกก็คงคิดแรงไปจนฮิโตมิเนี่ยเสียสมาธิอ่านการ์ตูนเลยเขาก็ได้บอกกับน้องสาวของเขาว่าเขากลุ้มใจเรื่องของตอบแทนวัน White Day นะพอฮิโตมิถามถึงจะตอบแทนเพื่อนผู้ชายเนี่ยพระเอกก็รีบเอออตามน้องไปนะครับฮิโตมิเลยบอกว่าถ้าเป็นเพื่อนผู้ชายเนี่ยก็ให้ของกินหรือช็อกโกแลตคืนก็ได้นี่แต่พระเอกก็ได้ถามอีกว่าอยากรู้ว่ามีอะไรดีกว่านั้นอีกหรือเปล่าแต่พอฮิโตมิถามว่าชอบเขาเหรอพระเอกเนี่ยก็เริ่มเก็บอาการไม่อยู่แล้วแถมเงาที่ฮิโตมิเห็นเมื่อวานเนี่ยก็ยิ่งทำให้น่าสงสัยเข้าไปอีกฮิโตมิก็เลยตัดสินใจช่วยพระเอกคิดนะครับเธอก็ได้ถามว่าช็อกโกแลตที่เขาให้เนี่ยให้ในฐานะเพื่อนหรือว่าช็อกโกแลตแทนใจพระเอกก็ได้ตอบกลับว่าน่าจะเป็นช็อกโกแลตให้ในฐานะเพื่อนฮิโตมิเลยบอกกับพระเอกว่าถ้าตอบแทนช็อกโกแลตแทนใจ ก็ขอให้ลืมเรื่องรูปลักษณ์คงจะดีกว่านะแต่พอฮิโตมิถามว่าชอบเหรอพระเอกเนี่ยก็รีบปฏิเสธทันทีแล้วพอฮิโตมิถามย้ำอีกว่าถ้าให้บอกว่าชอบหรือเกลียดล่ะพระเอกที่คิดว่าเป็นคาไทเนี่ยก็ได้บอกว่าก็ไปทางชอบแล้วนะมันทำไมเหรอเฮ้ยไม่ได้ดั่งใจเลยเว้ยฮิโตมิเลยบอกกับพระเอกว่าคิดดีๆสิว่าพี่ชอบเขาหรือเปล่าและพระเอกที่ย้อนนึกถึงภาพเมียในอนาคตของเขาเนี่ยเขาก็ได้ตอบกับฮิโตมิว่าก็สนใจอยู่มั้งฮิโตมิที่เข้าใจสถานการณ์แล้วเนี่ยก็ได้ชวนพระเอกไปที่ห้างเพื่อเลือกซื้อของนะครับตัดภาพไปวันศุกร์ที่13มีนาคมซึ่งวัน White Day เนี่ยจะตรงกับวันเสาร์ก็คือวันหยุดนะก็พวกผู้ชายเนี่ยเลยต้องลงมือวันนี้ซึ่งพวกผู้ชายที่ได้รับช็อกโกแลตเนี่ยก็เริ่มกระสับกระส่ายกันแล้วนะส่วนสาวๆเนี่ยก็รอรับของจากคนที่พวกเธอให้นะครับส่วนพวกที่ไม่ได้ช็อกโกแลตเนี่ยก็น่าสงสารเกินสามเกลอและยาไมเนี่ยก็ได้เอาของมาตอบแทนช็อกโกแลตของโคมินะครับผมคิดว่าผมชอบการให้ช็อกโกแลตของคาไทมากๆเลยนะเฮ้ยหัวใจจะวายและคาไทก็จะไปตอบแทนโคมิบ้างแต่การเข้าหาเนี่ยก็น่ากลัวซะจริงและสิ่งที่คาไทให้กับโคมิเนี่ยก็คือหนังสือการเล่นกล้ามนะหมดอะไรจะให้แล้วเหรอคาไทแล้วพอมาถึงตาที่พระเอกจะต้องพูดบ้างเนี่ยแต่พี่แกก็เอ่ยปากชวนไปกินข้าวแต่คนที่ชวนเนี่ยก็เบี่ยงไปหาคาไทนะพระเอกเนี่ยประหม่ามากๆจนไม่กล้าให้ของตอบแทนโคมิแถมวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่13เนี่ยพระเอกก็เลยคิดว่าเป็นวันที่ไม่ดีพี่แกเนี่ยก็กะจะให้วันอื่นแทนตัดภาพไปที่วันที่14มีนาคมซึ่งก็เป็นวันเสาร์แล้วก็เป็นวัน White Day จริงๆนะซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้ตัดสินใจที่จะไปมอบของตอบแทนถึงบ้านโคมิเลยนะครับน้องสาวเนี่ยก็เอาใจเชียร์พี่ชายสุดๆเลยแหละพอมาถึงบ้านโคมิพระเอกที่กดออดแล้วได้ยินเสียงผู้ชายที่ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงน้องชายหรือว่าคุณพ่อเนี่ยก็ยิ่งทำให้พี่แกนั้นประหม่าเข้าไปอีกนะครับแถมยังโดนตัดสายใส่อีกด้วยและคนที่ออกมาต้อนรับพระเอกเนี่ยก็คือคุณแม่ของโคมิคุณแม่ก็ได้บอกว่าแม่ใช้ให้โคมิออกไปซื้อของซึ่งพระเอกที่ได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็จะขอตัวกลับแต่ว่าแม่ยายเนี่ยก็ไม่อยากให้ลูกเขยกลับมานะเลยบอกให้พระเอกนั้นมารอข้างในบ้านก่อนนะครับแต่คนถัดมาที่พระเอกได้เจอเนี่ยก็คือคุณพ่อของโคมิตายแล้วพระเอกตายแน่ๆเลยส่วนน้ำชาที่เอามาเสิร์ฟเนี่ยก็กินเองซะงั้นและพระเอกที่ทำอะไรไม่ถูกและถูกกดดันด้วยรังสีของคุณพ่อเนี่ยก็ทำให้พี่แกคายทุกสิ่งทุกอย่างออกมาด้วยความใส่ซื่อนะแต่โฉมงามเนี่ยก็ได้รีบเข้ามาช่วยสามีของเธอนะครับด้วยการผลักคุณพ่อออกไปจากห้องแถมของที่กระจัดกระจายเต็มห้องเนี่ยโคมิก็ได้รีบเก็บแบบ high speed เลยพระเอกก็ได้มอบของตอบแทนช็อกโกแลตในวันวาเลนไทน์ให้กับโคมิซึ่งของที่ให้เนี่ยก็คือครีมทามือกับ candy นะครับโคมิก็ชอบมากๆเลยแหละกับของที่พระเอกมอบให้และความหมายของ candy เนี่ยทั้งคู่เองก็รู้กันดีอยู่แล้วซึ่งหลังจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้ขอตัวกลับบ้านนะครับและหลังจากที่พระเอกกลับบ้านแล้วโคมิที่กลับมาทาครีมทามือที่พระเอกให้เนี่ยก็เคลิ้มไปกับกลิ่นหอมเลยแหละตัดภาพไปอีกทีเพื่อนๆที่กำลังทำความสะอาดห้องเนี่ยพระเอกก็ได้ถามกับโคมิว่าผ้าตรงนี้ใช้เช็ดโต๊ะได้ไหมแต่ว่าโคมิก็ไม่รู้ว่าเหมือนอะไรนะครับ ทำอะไรของเองวะนายจิมิซึ่งนายจิมิเนี่ยก็ได้ชวนพวกพระเอกมาเล่นดีดยางลบกันนะครับและกติกามันก็ง่ายมากๆเลยแค่ดีดยางลบของตัวเองเพื่อให้ยางลบของอีกฝ่ายตกเนี่ยก็จะชนะเลยและศึกในครั้งนี้ก็จะใช้โต๊ะของพระเอกเป็นสนามรบนะครับและการปะทะครั้งนี้ก็มีโคมินายจิมิพระเอกและยานาโนะนะครับยานาโนะก็ได้เปิดฉากด้วยการทำให้ยางลบเนี่ยติดกับโต๊ะเรียกว่าปราการเหล็กนะตาต่อมาก็เป็นตาของโคมิโคมิก็ได้ดีดเบาๆเพื่อไม่ให้ยางลบของเธอเนี่ยออกไปไกลเรียกว่ากลยุทธ์วัวเดินส่วนนาจิมิก็ไม่รู้ว่าจะดีดแรงอะไรขนาดนั้น และส่วนของยาดาโนะเนี่ยก็ดีไม่โดนของโคมิ ทำให้ยาดาโนะและนาจิมิเนี่ยตกรอบไปนะครับ ส่วนของพระเอกที่อัดไปเต็มแรงเนี่ยก็ดีไม่โดนของโคมิเหมือนกัน ทำให้โคมิเนี่ยเป็นฝ่ายชนะนะครับ หน้ากากที่เห็นเนี่ยก็เลยจะขอแจมด้วย ซึ่งก็แน่นอนล่ะครับว่าขาดคู่ปรับอย่างยาไมไม่ได้เป็นอันขาด โดยรอบนี้มีนาจิมิ นากะยาไมและโคมินะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเดือดอะไรขนาดนั้น ซึ่งก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสนใจการดีดยางลบกันแทบทุกคนเลยนะครับ ส่วนพิธีกรในการพากย์เนี่ยก็คือ USz Anime นี่แหละ <laughs> ถามว่าเดือดแค่ไหนเนี่ยก็จะเป็นการแข่งในห้องซะงั้นเลย ซึ่งคาไทที่ประมาทและยังไม่เคยมีประสบการณ์การเล่นมาก่อนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง และพอคาไทเหลือไปเห็นพระเอกและศัตรูที่อยู่ตรงหน้าก็คือนารุเซะคาไทเนี่ยก็ได้จัดหนักให้ซะเลย ทำให้คาไทชนะนารุเซะในทันทีนะครับ ทางฝั่งสนามของโคมิหน้ากากในตอนนี้ก็เริ่มออกอาการเหนื่อยแล้วนะครับ ส่วนนาจิมิเนี่ยก็ได้ใช้เครื่องเสริมพลังนิ้วแต่ว่าหักสิครับงานนี้ และตาต่อไปก็เป็นตาของโคมิ ซึ่งโคมิก็ได้ทำให้ยางลบของนาจิมิเนี่ยตกลงจากสนามได้ทำให้โคมิเนี่ยเป็นผู้ชนะนะครับ และเพื่อนๆในห้องต่างสนุกกับการแข่งดียางลบกันแล้วนะ พระเอกที่หันไปคุยกับโคมิแต่ดูท่าว่าวันนี้โฉมงามจะดูเหม่อไปหน่อยนะครับ พระเอกก็ได้ถามว่าเป็นอะไรไหม โคมิก็ได้ตอบกลับว่าขอโทษค่ะ ฉันไม่เป็นไรสบายดีค่ะ และพอตัดภาพไปตอนเย็น นาจิมิก็ได้ขอตัวไปจัดการธุระและฝากเรื่องการประชุมให้พระเอกจัดการ ทุกคนก็ได้บอกลากันและแยกย้ายกันกลับบ้าน ซึ่งพระเอกที่กลับมาจากการประชุมและเห็นโคมิที่กำลังเหม่อลอยอยู่ เขาก็ได้เข้าไปคุยกับโคมิว่าฝนเริ่มตกแล้วนะครับ และถามว่าได้พกร่มมาด้วยหรือเปล่า โคมิก็ได้ตอบกลับว่ามีร่มพับอยู่ค่ะ และโฉมงามก็ได้พูดขึ้นมาว่ารู้สึกเหงาจังค่ะ อีกแค่ไม่กี่วันก็จะมีพิธีปิดภาคเรียนแล้ว และอีกแค่อาทิตย์กว่าๆเนี่ยก็จะต้องย้ายไปอยู่ห้องใหม่ ซึ่งช่วงเวลาแบบนี้ที่กำลังจะจบลงเนี่ยก็ทำให้โฉมงามของเรารู้สึกเหงาขึ้นมานะครับ พระเอกก็ได้เข้าใจที่โคมิรู้สึกแบบนั้น ซึ่งช่วงเวลา1ปีของพวกเขาก็ได้ผ่านอะไรมามากมายด้วยกัน โดยเพื่อนคนแรกที่โคมิได้สนิทด้วยเนี่ยก็คือนาจิมิ ถึงแม้ว่านาจิมิจะบ้าๆบ้องๆหน่อยเนี่ย แต่ก็เป็นคนที่คอยช่วยให้สนิทกับคนอื่นได้ง่าย หลังจากนั้นก็ได้สนิทกับอากาลิ อากาลิเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบกินและพาพวกโคมิไปกินของอร่อยอยู่บ่อยครั้ง ส่วนยาไมกับนากาถึงแม้ว่าจะดูไม่ค่อยถูกกัน แต่แท้จริงแล้วเนี่ยก็เข้ากันได้ดีมากๆ โอนิมิเนะกับโอโตริก็ให้ความรู้สึกคงเส้นคงวา อยู่ด้วยแล้วสบายใจสามารถพึ่งพาและฝากฝังให้จัดการสิ่งต่างๆได้ ช่วงทัศนศึกษาเองก็ได้สนิทกับคาโตะและซาสกิและซาโตะที่ได้มาสนิทกันช่วงท้าย พระเอกก็รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ช่วยซาโตะทำความสะอาดห้องมากกว่านี้ มาเอเดะกับอุชิโรดะเองก็อยากไปเที่ยวด้วยกันสักครั้ง ไม่ว่าจะเป็นงานกีฬาสี งานวัฒนธรรม ออกไปซื้อของต่างๆนานา หรือแม้จะไปสระว่ายน้ำ งานเทศกาล งานวันคริสต์มาส กับการแข่งปาหิมะ หรือแม้แต่ปีใหม่ที่ไปเสี่ยงเซียมซีด้วยกัน มันก็เป็นช่วงเวลาที่สนุกและมีความสุขนะครับ ซึ่งขณะที่พระเอกกับโคมิกำลังจูจีกัน นาจิมิเนี่ยมันก็ขวางซะจริงๆ พระเอกก็งงแล้วถามว่าธุระของเองล่ะ ธุระอะไรวะ ทำให้พระเอกเนี่ยอดกลับกับโคมิแบบ2ต่อ2เลยนะครับ และวันเวลาก็ผ่านไป ถึงแม้ว่าโคมิจะประมาทในการที่จะพบกับเพื่อนใหม่ๆ แต่เธอเนี่ยก็ยังยิ้มสู้กับมันนะครับ โคมิก็ได้ก้าวเดินเข้าไปในโรงเรียน พร้อมเพื่อไปดูรายชื่อว่าตัวเองอยู่ห้องไหน แล้วเมื่อมาถึงตู้ใส่รองเท้า เธอก็ได้พบกับพระเอกนะครับ พระเอกก็ได้ทักทายโคมิตอนเช้าตามปกติ ซึ่งโคมิก็ได้ทักทายพระเอกเช่นกัน และเธอก็ได้พูดว่าอีกหนึ่งปีนี้ก็ขอฝากตัวด้วยนะคะ และนั่นก็เป็นอันจบโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต่งซีซั่น2แบบสมบูรณ์นะครับ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต่งซีซั่นที่ 2 ถ้าเทียบจากมังงะตอนนี้ก็อยู่ตอนที่ 129 นะครับ หากเพื่อนๆจะเริ่มอ่านเนี่ยก็เริ่มจากตอนที่ 130 ได้เลย ซึ่งแบบมังงะในตอนนี้ก็มีถึง 361 ตอนเลย โดยส่วนตัวแล้วก็อยากให้มีซีซั่น3 ต่อนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำหรือเปล่านะ สปอยให้สบายใจนิดนึง ห้องใหม่ที่โคมิได้ไปอยู่เนี่ยโคมิได้อยู่กับคาไทนาจิมิและก็พระเอกนะครับเอาละครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปนะครับไว้พบกันใหม่ในอนิเมะเรื่องหน้าสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วเฟ้ย
します。